ส่วนของวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะ ในส่วนนี้เองค่ะ ทางด้านผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะคะ ก็ได้มีการยืนยันแล้วว่าเหตุแผ่นดินไหวไม่กระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ ชื่นชมส่วนราชการที่ชี้แจงเหตุการณ์ได้ทันท่วงที ที่ห้องประชุมสำนักงานอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี หาดอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด สามจุดห้า ริกเตอร์ ลงลึกในพื้นดิน สอง กิโลเมตร ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดนายอังกูล ศรีลาเทวากุล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะ ก็ได้เชิญผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ ร่วมหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางการรับมือและจากการหารือตัวแทนผู้ประกอบการโรงแรมและรวมไปถึงนำเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะ อย่างในพื้นที่ของหาดอ่าวนาง เกาะพีพี และเกาะลันตา ไม่ได้รับแรงสั่นไหวแต่อย่างใด และนักท่องเที่ยวที่เกิดความตื่นตระหนกนะคะ ก็มีจำนวนน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ยังคงมีภาพจำจากสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ จากนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวยกเลิกห้องพักทั้งที่เข้าพักแล้วนะคะ และรวมไปถึงห้องพักจองล่วงหน้า รวมทั้งไม่มีการยกเลิกเที่ยวบิน หลังจากที่จังหวัดกระบี่ออกมายืนยันว่าโครงสร้างของท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดกระบี่ไม่ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ ขณะที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกระบี่ได้รายงานว่าหลังจากเกิดเหตุผิด
หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาและจังหวัดกระบี่
เกิด
ล่าสุดได้มีการตรวจสอบสภาพโครงสร้างอาคารแล้วค่ะ กว่าร้อยอาคารสรุปว่าไม่ได้มีผลกระทบ และยังสามารถใช้งานได้อย่างปกติค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะ ก็ได้นำทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ พบปะนักท่องเที่ยวและรวมไปถึงให้กำลังใจผู้ประกอบการสร้างความมั่นใจว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่ได้สร้างความเสียหาย และไม่เกิดผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของกระบี่ค่ะ